สวัสดีครับมาเล่นเกมเศรษฐีกันต่อนะครับ อ๋อเรามีลูกบาศก์ใหม่เปิดได้แล้วชึบ ได้อะไรมา อ่า ทอง รับรางวัลหน่อยนะครับ โอ้มีลูกบาศก์ทองมาด้วย ใส่ลูกบาศก์ซะเลยหมุนธรรมดา โอเค ต่อมาเข้าเลยละกัน เข้าเล่นเข้าเล่น เล่นอะไรดี มีตัวก็ใช้นะ ห้า เอ็ม นี่เลย อยากเล่น อ่านที่อวกาศอะ แข่งเดียวสุ่ม
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ้าวเล่นกันสองคนเลยเท่านั้นไม่เอาอะ ให้หลายคนหน่อยสามหรือสี่คน
สวัสดีค่ะ
เออสามคนก็ได้ การฟ้า ก็ได้ อ้าวอ๋อนี่สี่คนเหรอเราต้องรออีกคนหนึ่งนะ <laughs> สามารถเริ่มเล่นเมื่อผู้เล่นทุกคนเข้ามาที่เกม ตึงตึงตึงอ้าวออกไปแล้วซะแล้ว เดี๋ยวรอให้ครบก่อนนะเดี๋ยวผมค่อย อ่าตอบวิดีโอนะ ตัดภาพไปก่อนเลยนะ เออ มาต่อกันสามคนพร้อมกันหมดแล้วนะอ่าแต่หัวห้อง <laughs> หัวห้อง หลับเหรอ ชูชูอ่ะออกเลยหัวการเรากลายเป็นหัวห้องแทน เก่ง เอามาเลยอีกคนนึงเข้ามาเร็ว <laughs> โอ้เราก็นึกว่าจะได้เล่นแล้วนะ คนเข้ามายัง เอาออกกันไปหมดเลยโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปก่อนเลยครับ โอเคงั้นน่าจะ พร้อมกันแล้วนะสามคนโอเคไปได้
เริ่ม
yes ได้เล่นแล้วสักที
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จุดๆๆกดมั่ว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  เออ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เออ สงสัยเมื่อกี้ที่เรากดมั่วเขาเลยกดไม่ค่อยได้กันนะ เลยช้าเลย Yes เล็บอีกซีโอ้โหมีเล็บซีกันหมดเลย ทั้งนั้นเลยเรามีแรงเออยู่คนเดียวเนี่ย เขา
Double แปด
เดินฆ่าไปเลย เจ๋ง
Double แปด
เข้ามาเป็นเพื่อนทำไม มาก
เก้า
กลางปีเฉยเลย เราท้าไปเนี่ย
เลือกดาวได้เลย
ครับ นะ ไปปรับ ไปปรับเน็ตซะ แล้วไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
แล้ว
เอาตาเราแล้วใช่ไหม
สิบ
แปดสิบเอ็ด yes มาที่ โพรมีเทียสเหรอโพรมีเทียสเหรอโอ้โหชื่อชื่อดาว นะ อยากเล่นธงหรือไงอืม
สิบ
ฮ่าฮ่าเล่นธงไม่ได้แล้วโดน นายหมีบาวของเราซื้อไปแล้ว
แล้ว สิบ
เฮ้ยดาวอะไรเนี่ยอังคารใช่ไหม
หก เสี่ยงดวง
กลับมาจุดเริ่มต้นเลย
Double สิบสอง
โอ้
เลือกดาวได้เลย
จะชนะไหมเนี่ยแข่งกับการ์ดแรงเอส โอ้
หก
เราต้อง ใช้ สมองในการเล่นหน่อยนะครับ
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
ดับเบิลโอ้ไปโดน
ไม่นะ
โอเคโชคดีที่เรามีการ์ด
ดาวได้แล้วตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
นะ
หก ใช้การป้องกันไหม
ในการป้องกันเลยแล้วกัน
ไม่นะ
เดี๋ยว
ยึดดาว
ค่อยไปเอาการ์ดใหม่
แปด
อ่าเดี๋ยวเข้าคอนโดบราไป เราได้เก็บไปที่สามที่สามอยู่เลย อ่าอย่างแรกๆสู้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 
หก เสี่ยงดวง
จ่ายค่าบำรุงรักษา อ่า ไปสถานีดาวเคราะห์เลย
แปด
แปด yes ได้โลก เย้ ได้ดาวโลก สาม เอ็ม นะค่าผ่านทาง
สิบ
อ๋อโอ้น่าจะลง ดาวเรานะ ดาวเราชื่อจานัส
หก ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้ว แปด โอ้
ไม่นะ
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อต่อนี่ไงซื้อซื้อซื้ออย่างเดียว
สิบ เสี่ยงดวง
เดี๋ยวรอบต่อไปต้องโอ้ยได้การนางฟ้า
หลังละกัน
เราต้องรีบ
สาม
พยายามอ้าวแต่อ๋อเสียดาย ซื้อซื้อดาวเราไปแน่นอนโอเค
ฉันแล้วสร้างโคโลนี
เทิร์นนะเทิร์นนี้นะก็กดเบาๆหน่อยนะครับจะได้ซื้อย่านย่านด้านซ้ายนี้หน่อย yes โอ้โหลงดวงอีก
เสี่ยงดวง
เก็บเก็บสิจ้า
ไม่ใช้ที่หลังละกัน สิบ
สี่
เจ็ด
เจ็ด
ตาฉันแล้ว
จากลงคูณสองเนี่ยอะไรนะแพนโดราเนี่ยว้าไม่ได้ได้กลางฟรี
ดาวได้เลย
นี่ไงโปรเทคโลกไว้ก่อน
จัดงาน
อ๋อแต่มันมี การนางฟ้าเนาะ
เก้า
อย่าให้เงินลงนะมันมีการนางฟ้า แต่ไม่แน่บราวน์นี่ก็มีเหมือนกันนะการสีทองเนี่ย
เก้า
ชื่อ ลงพื้นที่เราเย้จ่ายโตลดค่าผ่านทาง ซื้อต่อด้วยอ่ะ
ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้วสร้างโคโลนี
ลงตัวนี้มานะ ลุยไปเลย สี่การ์ดดวงอีกแล้ว
สี่
อากันที่หนึ่งไว้แล้วโดยงงๆ
เสี่ยงดวง
เดียว กว่าแล้วก็ ตรงนี้เลยแพนโดราหรือไม่ก็นี่ดวงจันทร์ ดูคู่เลย จันทร์นะ
เก้า
ดวงจันทร์ดีกว่าจะได้โปรเทคโลกไว้ด้วยนะฮะ ถ้าเพราะว่าพื้นที่มันจะมีค่าผ่านทางที่สูงขึ้นด้วยนะ
ตาฉันดาวที่ต้องการเลย
กดผิดจ้า เอ้า มันทั้งมันกดผิดละ
แป
ไอโฟนเล็กไปฮะจอมันเล็กไป ไอโฟนห้า
ห้า
ผมต้องเปลี่ยนเป็น iPhone หกไปเนี่ย จอมัน นิ้วมันเลยติดติดฮะขายดาวแล้วดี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 จังดีดีจังดีจังดีจัง
สิบ
ไม่ต้องไปด้าทำไม
แปด
มัน มันเอาดวงจันทร์ไปแล้ว
สิบเอ็ด
เราต้องไปพันธะ
ตาฉันแล้ว กลางปี double สิบ ไม่นะแล้ว
ต้องอย่าลงโคโลนี่นะ
สี่
อีอาจา ไปลงของเขาทำไม
ไม่นะ
ซื้อต่อด้วยเนี่ยแต่ได้
ดาวได้แล้ว สร้างโคโลนี
นะเงินเราเหลือน้อยมากหกแสน จะตายไปเนี่ยถ้าลงของคนอื่นนี่ตายแน่
สี่
ดาวเขา
เก้า
น่าอย่าโดนละกัน ไปได้รับโบนัสก่อนเงินเดือนเงินเดือน ไปตู้ขี้ อ้าวนายเปล่าทำอะไรอยู่
เจ็ด
เดือนเจ็ดอืมโอ้มันสร้างหลุมดำได้แน่เลย สร้างหลุมดำอะไรแน่แล้ว อยากรู้ตัง ที่ สองกันเลย
ตาฉันแล้วด
แมวไม่ให้เราเล่นสีอ่ะ แย่จริงๆเอออย่าลงดวงจันทร์เป็นพอนะ งั้น สิบสอง yes ไปที่
สิบ
Arion อะไรดีอ่ะ ซ้ายขวาขวาผมว่าซ้ายขวาขวา ซ้าย ขวา
ว้าวชนะแล้ว
ขวา
ว้าวชนะแล้ว
yes ชนะได้ ซี เอ็ม เก่งไหมล่ะครับท่าน อากะลงมั่วสุดๆดวงสุดๆอ่าอย่าลงโครนี่มานะ อาจจะเสร็จได้ สิบ
Double สิบ
การ์ดดวง double อีกแล้ว
เสี่ยงดวง
ว้าวว้าวรังฟ้าเก็บเก็บเก็บ
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ลงตามอ๋อคุกกี้หมดแล้วอะ ไปหนึ่ง
Double สิบ
ทั้งโดเมด้าเลยสามครั้ง double
เก้า
เย้ลงหลุมดำไปจะได้หายหายไปซะ ทำด้วยมา
เจ็ด
จริงๆตอนนี้เราก็ มันจะออกมาไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เราก็ที่หนึ่งอยู่นะเอาออกมาแล้วกันออกมาออกมา ไม่เบ็ดเสร็จนะยังไม่เบ็ดเสร็จ
เลือกดาวที่ต้องการเลย
คูณห้านี่เลยแล้วกันนะเอสีเหลืองเนี่ย
สร้างหลุมดำ
เฮ้ยแต่จริงๆไม่น่าเลยนะน่าจะแบบเพราะว่าถ้าเราลงเรามีการนางฟ้าอยู่เราลืมว่าเราเรามีการนางฟ้าอยู่
เก้า
อ่ะก็มาคูณสองนี่ก็ได้ดวงจันทร์เอาดวงจันทร์ก็ได้
สร้างคอนี่
อ้าว นี่ปลาตัวนี้ที่ดวงจันทร์ไปซะแล้ว
สี่
ใช้ที่ยามจำเป็นดีกว่านะอ่าเกมล่าเอเลี่ยนเฮ้เขาไม่มีดวงเหมือนเรา
แพ้แล้วตาฉันแล้ว
เรานะ ลุย สูงสุด
หก
แตก ไปลงโคโลนี่เขาทำไม
ใช้การ์ดป้องกันไหม
สาม เอ็ม เนี่ยใช้เลย
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ถ้าไปใช้ตอนที่ยึดแล้วก็สร้างโคโลนี่เลยนะในที่แบบเมืองระดับเมืองสามเมืองแล้วอะไรเงี้ย ไม่เป็นไร ไปต่อ
ห้า
yes กินเรื่อยๆนะตัวลาดาวนี้
ดาวถูกยึดไปแล้ว สร้างคอโลนี ห้า ตาฉันแล้วดำ
พุ่ง เอาดำหาย พุ่งไปเลยยี่มากพุ่งไปไกลมากยึดเลยยึดดาวเขา
ดาวได้แล้ว สร้างคอโลนี Double สี่
อ๋อ
สาม
ในในบราวเราสร้างหลุมดำใหม่นี่เองหลุมดำเราหายเลย
ไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ในบราวสีเหลืองนะฮะของเราเป็นวิสนี่ แล้ว ชื่ออะไรวะ
สี่
ตัวละครอะไรเนี่ยมาริอาโนมาริอาโน มาริอาโน อืมอยากเข้าแอนโดรเมดาแล้วช่วงนี้ <laughs> จับจองกันเรียบร้อยกันใหญ่เลย อืม เสียวเสียว เข้าแอนโดรเมดาทีเถอะ
ห้า
โอ้ยเสียวเกือบลงนะ เกือบลงโคโลนี่ของคนอื่น
แปด
การ์ดดวง ได้อะไรมา
เสี่ยงดวง
นี่พายุบนดาวเคราะห์ คูณห้านี่เลยทำอะไรที่คูณห้าเนี่ย ขา สีเหลืองอะ ก็คิดนานคิดนานคิดนานมาริโน มาริโนเร็วๆ โอเค ตาม ที่เราคิดเหมือนกันนะแต่แต่มีการป้องกันในบราวตัวบราวมีบราว
เจ็ด ฉันแล้ว
อ้อ สางผ่านเสียวเสียวก็จึงหนึ่งแล้วกันเผื่อยึดดาวได้ที่
Double
ยึดดาวสีฟ้ามาเป็นของเราโอ้ตาสารโอเค
ยึดดาวได้แล้วตาฉันแล้วสร้างคอโลนี
ซื้อซื้อ นะ นะ ต้องเร่งแรงๆหน่อยเพื่อข้ามช่วงนี้ไป
Double สิบ
yes การ์ดดวง
เสี่ยงดวง
เก็บค่าค่าผ่านทาง
ตาฉันแล้วกัน
อะไรต่อเนี้ยยาวคูณห้านะตรงนี้ต้องงั้นต้องพุ่งไปแรงๆแล้วนี่มีคูณสองอีกโอ้ย จะรอดไหมอ่ะ พุ่งแรงแรง สองรอด
Double สิบสอง
โอ้โห อ้าวอ๋อ double สามครั้งโอเคตีโรเบด้าโอเค
แปด
อยู่ในโรเบด้าสักพักแล้วกัน เสียวเสียว ให้สองคนเขา ลงโครนี่ของแต่ละฝ่ายไป
สาม เจ๋งอะ
yes ได้เงินของเรามา เรื่อยๆ ที่หนึ่งแล้ว เฮ้ยอีกสิบรอบโอ้ เหลือสิบรอบแล้วนะ
Double
รีบว่าเมสถานีอวกาศสีเหลืองมันมีทั้งเล่นสีอะไรไหมไม่มีโอเค สีกระจายตัวหมดเลยนะครับ ไม่มีเล่นสีเล่นธงอะไรไม่ได้เลยนะเล่นลายลายก็ไม่ได้เล่นแถวก็ไม่ได้ ปล่อยให้เขาไป ตรงไหนแล้วแต่ เรายังที่หนึ่งอยู่นะฮะอืมทอยลูกเต๋า
เจ็ด
อ่า ขอปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน
เก้า
เย้ลงคนนี้เราดีมาก สอง เอ็ม yes โอ้โห ชอบ ตอนที่เอาชนะเนี่ยก็ชอบนะแต่ตอนที่ เราแพ้นี่ก็เศร้าเหมือนกันนะ เป็นโอกาสของเราบ้าง
ตาฉันแล้ว
ไปลูกเต๋าต่อนี่ไง เราอยู่ในอเดเบดาสักพักหนึ่งนะจ๊ะ
หก double สิบ
ลงการดวงได้อะไร
เสี่ยงดวง สร้างโคโลนี ห้า
โอ้สร้างหลุมดำที่ไหนอีก
หก
โอ้ยมันเล่นธงเหรอเอาไม่ได้ว่ามีธงมันอยู่สีน้ำเงินก็มีเยอะอยู่
ฉันแล้ว
ตาฉันแล้วออกมาจากอเดเบดาแล้วทำไงดีเสียวเสียว ลุยเต็มฟิล สู
เก้า
เก้าเย้ลงโคโลนี่เรา
เลือกดาวที่ต้องการเลย
คุณห้าก็คุณห้าอย่างนี้เลยละกันนี่แน่
เจ็ด เสี่ยงดวง
แล้ว ใครใครคิดอะไรอยู่ อ๋อมันได้ดวงที่ต้อง ให้กับคนที่หลงนะครับ
ห้า
เซิร์ฟเวอร์ช้านะเน็ตช้า อ่ะ นี่อะไรเนี่ยอ๋อเสียภาษี
ตัด
ตาเราแล้วเราเราจะทำยังไงดี พุ่งนะ ต้องพุ่งต้องพุ่งอย่างนี้ต้องพุ่ง สิบเอ็ดว้าวโลกาดวงฮู้รอดไปอีกหนึ่งตา
เอ็ด ดวง
เออบริจาคโอเคบริจาคต่อให้ที่สามไป นี่หน่อยหน่อย
สิบ
yes ลงโครนี่เรา ดีมากขอบคุณ นี่ส่งขอบคุณหน่อย
สุดยอด
เราส่งขอโทษแทนนี่บอกแล้ว iPhone มัน
เก้า
เล็กไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวตั้งทำใหม่ละ แต่ไม่แน่ยังเหลืออีกหกรอบนะ เราจะลงโคนี่เขาไหมเนี่ย มันดักหน้าเรา เสียวเขากระจึ้งหนึ่งกระจึ้งหนึ่งกระจึ้งหนึ่ง
หก
เย้เกมไล่เอเลี่ยน เราจะมีโชคอีกไหม ว่าซ้ายขวาขวา ซ้าย <laughs> ไม่มีช่วงไม่มีดวงละ
แพ้แล้ว เจ็ด
จะ ลงโคนี่ของตัวเองโอเคเปลี่ยนหลุมตามให้หน่อยอ๋อแต่ไม่เป็นไรหรอกปลอดภัยอยู่ละ
ดำ
อ้าวโหเปลี่ยนไปที่กลางปีเลย ดักหน้าหมีบาว yes <laughs> ลงดาวเรา
ตาฉันแล้ว
ขอบคุณ yes sir ขอบคุณ ขอโทษได้ <laughs> ได้เข้ามาเดินมาได้จริงด้วย เหมือนสั่งได้เลย
ดับเบิลแปด
Yes เอาหลบหลุมหลบไปนี่ก่อนนะ <laughs> ตอนที่ปี
แปด
ที่อะไรไม่ออกนะสีฟ้า ไม่ตั้งตรงจุดห้านี้แล้วเผื่อเราจะได้ไม่ลง
แปด ตาฉันแล้ว
เดชนะใสๆแน่เลยอ่ะเหลืออีกสี่รอบ รอบสุดท้ายเราจะเจออะไรไหมนะ ว้าวกำลังขายดาว ขายเลยขายเลยขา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 ย นี่ต้องเป็นหลักการต้องสำรองเงินสดไว้ด้วยนะฮะนี่ผมเงินสดมีสิบสามเอ็ม พอเผื่อลง ดาวคนอื่นเราจะได้ไม่ล้มละลายนะฮะ นี่เหมือนกับชีวิตจริงนะฮะลงทุนแล้วก็ต้องมีเก็บอ่าสภาพคล่องไว้ด้วยนะฮะ เงินเย็นเอาไปลงทุนนะ นี่ <laughs> ผมเป็นนักลงทุนเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ <laughs> Investor อ้าวมาทำอะไรอยู่ขายนานเหลือเกินนะ อุ้ย ที่สองโอเคนึกว่าจะเป็นที่หนึ่งแทนเราแล้วไม่มีทาง เรารวม ยี่สิบสามนะซับกัน
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
สาวก็
เก้า
ฆ่าไปไปก่อน เหลือสามรอบ
เก้า
อ้าว ยังมีอะไรพัฒนาอีกไหม กันไปโอเค หายใจได้อีกหน่อยนะสีน้ำเงิน
เก้า
เก้าว้าว ตรงที่ว่างพอดี
ตาฉันแล้ว
ต้องออกมาใช่ไหม ออกมาก็ออกมานี่แน่ลงนิดหนึ่ง
แปด
ค่อยๆว้าวลงหลุมดำจีมาก มาที่เขาขายไปพอดีนะเราก็ซื้อต่อเลย
สี่ เก้า
yes ลงโคนี่ลง ชื่อดาวอะไรเนี่ย
แล้ว
อีลอส เราก็ค่อยๆไปนะค่อยๆไป สาม <laughs> ตกไปไม่ได้แล้วมันสั่งได้ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ <laughs> เราเก็บตัวเก็บตัวนะสันโดษตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงสันโดษ กบจำศีล ก็รอแล้วชนะยาวยาวยาวเลเวลสิบแปดแล้วด้วยว้าวได้ห้าเพชร เออ ได้อะไรเอ่ย การ์ด
ยินดีต้อนรับค่ะ
ซิมีอะไรบ้าง ไม่เล่นแล้ว ออกไปออกไป ซื้อ เพชรว้าวสามเพชร level up ห้าเพชร แซงหน้าเพื่อนหนึ่งเพชร อ่ะโอเค เกมนะแหวก ไม่มีอะไร ดูการ์ดหน่อยนะฮะ การ์ดเยอะแยะเลย เนี่ยก็ พยายามรวมการ์ดที่เหมือนกันนะครับ พอมันเต็มเราก็รวมการ์ดขึ้นไปเรื่อยๆนะก็จะได้คลาส ให้คลาสสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอืมสะสมก่อนสะสม จุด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 นี่ ในอัลบั้มจุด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 โอเคสำเร็จแค่สองสองแถวนี้นะ โอเคครับไว้ค่อยเจอกันนะเจอกันใหม่ ส่งแรงใจไว้เยอะนะครับไลค์ subscribe แชร์ ติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับเจอกันนะบ๊ายบาย